ที่มันไปแข่งมาสเตอร์เชฟฝากเชียร์ด้วย ปิดทองจะได้ดูมีคลาส
ได้ค่ะเดี๋ยวพระองค์ท่าน
โอเคถ้าอันชิ้นเล็กๆเพราะทองมันแพงตอนนี้
ค่ะ ใช่
นี่สวยไหมคะ ใส่หมดเลยไหมคะ
หมดเลย
จะหวานมากเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เราจะทำเมนู Pineapple Tartlet กันค่ะ
โอเค เราจะเอาอบ เหมือนมี snow
Drop คาเวียร์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวตัว mango
จนเย็นเลยนะครับ
มือเย็นจะแข็งแล้วค่ะ Princess Vlog อี พี นี้เราอยู่กันที่ พี ไอ เอ็ม Food Academy สถาบันการจัดการธุรกิจอาหาร เป็นการเปิดประสบการณ์ด้านอาหารที่หลากหลาย เหมาะสำหรับคนที่อยากเป็นเชฟ อยากทำธุรกิจด้านอาหาร หรือมาเรียนเพื่อที่จะเป็น home cook ก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าหม่อมก็ชอบทำอาหารมาก จริงๆ อีกหนึ่งความฝันก็อยากจะเป็นเชฟอะแต่ไม่แน่ถ้าฝึกจนเก่ง อาจจะไปลงสมัครรายการ MasterChef สักซีซั่นหนึ่งก็ได้ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ ไหนๆก็ชอบทำอาหารแล้ว งั้นลองมาเรียนทำอาหารแบบจริงจังกับเชฟและโรงเรียนสอนทำอาหารไปเลย จะได้ลองใช้เครื่องมือจริง เห็นของจริง ทำของจริง คลิปนี้เลยจัดเต็มมาก พาไปบุกสามห้องเรียน ห้องเรียนอาหารคาว เบเกอรี่ และเครื่องดื่ม ตอนนี้เชฟรออยู่แล้ว ไปเข้าห้องเรียนกัน ไป สวัสดีค่ะเชฟ เมนูที่จะทำวันนี้เป็นเมนูอะไรกันอะ
วันนี้จะทำเป็นเมนูกุ้งทรงสะพักค่ะ กุ้งทรงสะพักก็คือเราจะนำกุ้งนะคะ มาห่อกับแผ่นปอเปี๊ยะเปรียบเสมือนการทรงสะพักนะคะ แล้วก็นำเส้นหมี่ซั่วนะคะ มาพันรอบๆให้สวยงาม เปรียบเสมือนสร้อยสังวาลค่ะ
เหมือนหมูสโล
ใช่ค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีกุ้งขาวนะคะ แล้วก็มีรากผักชี กระเทียมพริกไทยนะคะส่วน
เป็นสามเกลอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นตำ
ใช่ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือป่นอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะมีเส้นหมี่ซั่วที่เราจะต้องมาพันรอบๆให้เหมือนสร้อยสังวาลนะคะ
อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วเราจะนำไปทอดแล้วก็มาปิดทองคำบริสุทธิ์ที่สามารถรับประทานได้ค่ะ
อ่า
เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมหมักกุ้งกันก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพระองค์ท่าน
เราหมักหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ใส่รากผักชีค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ
เกลือ
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
โอเค ความจริงเราก็สามารถใช้มือได้
ใช่ค่ะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการนำกุ้งไปห่อปอเปี๊ยะค่ะ
เราก็มีแป้ง
ค่ะ กุ้งหนึ่งตัวค่ะ
ตัว
เป็นการห่อปอเปี๊ยะแบบไว้หางนะคะ
อืม
วิธีนี้นะคะ
ใช้กาวนี่
ค่ะ ทาให้ทั่วทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มม้วนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาที่ขั้นตอนของการพันสร้อยสองหวาย
อ๋อ แล้วเราก็ต้องต้องใส่กาวไหมคะ
ต้องใส่ค่ะนะคะจุ่มลงไปนิดนึงนะคะที่กาวแบบนี้นะคะ
มันพยาธิฉันได้
<laughs>
พันหนึ่งรอบ
ค่ะ แล้วก็พันขึ้นมาอย่างนี้
ก็ให้
นะคะแล้วก็วนขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่งค่ะ
แล้วก็
แล้วก็วกไปด้านหลังนะคะแล้วอ้อมมาด้านหน้าค่ะ
แล้วก็ลง
แล้วก็ลงไปข้างล่างอีกอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ไปทางด้านขวามือค่ะ
อย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เพจพันไปเรื่อยๆ
ค่ะใช่ค่ะวางวางค่ะวางพักไว้ที่ด้านนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็มาวาง เราแรปกุ้งเป็นทรงสะพักแล้วเราก็นำมาทอดในน้ำมันปาล์มซึ่งเป็นน้ำมันสำหรับทอดนะคะแล้วก็รอให้มันร้อนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะตอนนี้ร้อนแล้วเราก็จะนำกุ้งเหล่านี้ใส่ลงไปเดี๋ยวสิ ใส่ลงไป
แล้วเวลาที่เราจะทอดปอเปี๊ยะให้สวยงามนะคะเราจะต้องคนคนอยู่ตลอดเวลา
เราก็ เราก็ต้องให้มันมูฟอยู่ตลอดเวลา
คน ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้สี
มันเดี๋ยวมันติดกันอะไรต่างๆนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้สีเขาสวยสม่ำเสมอกันค่ะ
นี่เราก็ทอด เราก็จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีเหรอคะ
ใช่ค่ะประมาณสิบนาทีค่ะ
เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆไม่ต้องเดือดร้อนเลยว่าข้างในมันจะสุกเปล่าเพราะกุ้งมันสุกง่ายถ้าเป็นหมูสิเราไม่รู้นะ เราทอดเสร็จแล้วตอนนี้เราได้กุ้งมาแบบนี้อันที่จริงก็อยากจะให้สีแก่กว่านี้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรารีบเรารีบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนปิดทองจะได้ดูมีคลาส
เป็นการเพิ่มมูลค่าค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวของให้
โอเคอันชิ้นเล็กๆก็ทองมันแพงตอนนี้
ค่ะ ใช่
อันนี้แพงกว่ากันเพราะมันทองชิ้นใหญ่ เสร็จแล้วเหลืองกรอบสวยงามจะเหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะที่สำคัญทำง่ายดูหรูหราน่าทานมากๆอุปกรณ์กับวัตถุดิบก็มีนิดเดียวเองสามารถเอาไปทำขายก็ได้เลยนะนี่สวยไหมคะ ก็ขอบใจเชฟมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องเรียนต่อไปทำอาหารคาวแล้วก็ต้องตามด้วยเบเกอรี่วับไปเลยวู้ สวัสดีค่ะเชฟวันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะทำเมนู Pineapple Tartlet กันค่ะ ตัว tartlet เนี่ยค่ะ
โอเค
เป็นทาร์ตชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวอมหวาน วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำเนยสดและน้ำตาลค่ะ ใส่ในโถผสมได้เลยค่ะ
ใส่ไปหมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใส่หมดเลยได้เลย
ใส่ไปหมดเลยแล้วก็
ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ
ใส่หมดเลยไหมคะ
หมดเลยค่ะ
จะหวานมากเลยนะคะ เราก็จะตี
ค่ะเป็นเบอร์สองค่ะ
สองนะคะ อ่า
ตัวเนยกับน้ำตาลนะคะ เขาจะเริ่มอ่อนตัวลงนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวน้ำตาลค่ะ
อืมใช่ใช่
ละลายเข้าไปในตัวเนยสดค่ะ
อะไรครับ ใช่ ปาดนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ลำดับถัดไปก็จะใส่ไข่แดงค่ะ
ใส่ไข่แดงนะคะไข่แดง
พอส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็จะใส่เป็นผิวส้มค่ะ แล้วก็แป้งแล้วก็ผงฟูค่ะ
ผิวส้มลงลงไป แล้วก็ผงฟูนะคะ
ค่ะ ผงฟูแล้วก็แป้งได้เลยค่ะ ทีละครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิด speed ต่ำ
แล้วก็เปิด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิด speed สูงเกินไปใช่ค่ะ
มันจะ เราจะค่อยหมุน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 ให้มันเข้ากันดีเลย แล้วใส่น้ำไหมจ๊ะ
สามารถใส่น้ำได้เลยค่ะ
ใส่น้ำเลยนะคะใส่น้ำลงไป
ค่ะ
เออได้แล้วนะคะปิดเลย
ใช่ค่ะ
นั่น
แล้วก็จะปั้นให้เป็นก้อน แล้วก็ต้องพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เราปั้นนะเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้
ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมารีดแป้งกันค่ะ นะคะ
ประมาณนี้ แล้วเราก็กดแป้งเราใช้พิมพ์กดแป้งลงไป
เราจะใช้พิมพ์นะคะกดแป้งลงไปค่ะ ค่ะ กดไปได้หลายๆชิ้นได้เลยค่ะ
กดไป กดไปเสร็จแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งอะค่ะ ไปใส่ในตัวพิมพ์ทาร์ตค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใส่ในในพิมพ์นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราบีบไส้ใช่ไหมคะ
ในขั้นตอน ใช่ค่ะ เราจะบีบตัวแอลมอนด์ครีมนะคะ
อัลมอนด์ครีม
ลงในตัวแป้งทาร์ตค่ะ
อืม
ทำมาจากไข่นะคะ เนยสด แป้งแอลมอนด์ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นวานิลาด้วยค่ะ รสชาติจะออกหวานมันนะคะ
โอเคเราจะเอาที่เราทำไว้ใส่เตา แล้วอบประมาณ สิบถึงสิบห้านาที ตอนนี้เราเอาขนมเข้าอบเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ได้มาแบบนี้เราแล้วเราจะมาแต่งหน้ากัน
นอกจากสับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะสามารถใช้เป็นผลไม้อื่นๆได้ค่ะเช่น
สตรอเบอรี่ อะไรก็ได้
ราสเบอร์รี่นะคะ เป็นผลไม้ไทยๆก็ได้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือจะเคลือบเจลนะคะ โดยการหยอดเจลลงไปค่ะ แต่งด้วยผิวมะนาวค่ะ แล้วก็เกล็ดมะพร้าว
เหมือนมีสโนว์ ตกแต่งเสร็จแล้วเราก็จะจัดจานนะคะ มีเยอะนะคะสตรอเบอรี่ด้วยอย่าลืมเสร็จแล้วกับเมนู Pineapple Tartlets กลิ่นหอมมากเลยนะเชฟ แต่เรายังกินไม่ได้เพราะเชฟสอนทำเครื่องดื่มรออยู่ไปห้องเรียนต่อไปกัน สวัสดีค่ะเชฟห้องเรียนเครื่องดื่มเครื่องมืออลังการมากเลยวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดี โอเคขั้นตอนแรกนะคะ
ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขอสกัดชากุหลาบนะครับเป็นการสกัดน้ำเย็นเข้าไปในตัวชานะครับผม เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการ drop คาเวียร์ก่อนนะครับทำตัวคาเวียร์เม็ดนะครับ
อืม อ๋อหยดคาเวียร์
ทูลกระหม่อมอยากลองทำดูไหมครับ
ลองดูนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราหยิบ shaker ขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ใส่ตัว passion fruit นะครับ สิบห้ามิลลิลิตร ครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะเทตัว
เทตัว mango
ครับผม สี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นน้ำเชื่อมวานิลานะครับ
น้ำเชื่อมวานิลา
สิบมิลลิลิตร ครับผมเราใช้ตัวด้านเล็กนะครับผมนิดนะครับครับผมแล้วเราก็จะ drop น้ำเกลือลงไปสอง drop นะครับ
น้ำเกลือลงไปนิดนึง
แล้วต่อไปเราก็จะใส่น้ำแข็งให้เต็มตัว shaker นะครับ
โอเค
ครับผม
เต็มเลย
ครับแล้วก็ปิดตัวชิ้นที่สองก่อนนะครับผม
ฮะแล้วเราใส่ก็สิ่งต่างเข้าไปแล้วเราก็ต้องปิดฝาให้มันแน่นๆนะคะเดี๋ยวมันหลุดมาแย่เลย
อันวิธีจับนะครับเราใช้นิ้วโป้งนะครับล็อกตรงตัวฝาไปนะครับ
ใช่ใช่
แล้วเราก็จับแล้วเราก็ใช้ข้อมือสะบัด จนเย็นเลยนะครับ
มือเย็นจะแข็งแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่เนี่ย
แล้วก็เปิดชิ้นที่สองครับ ครับผมแล้วก็เทลงแก้วครับ
ไม่หมดเลย
เทได้หมดเลยครับแล้วเราก็จะใช้น้ำแข็ง top เข้าไปอีกหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัว ชากุหลาบ
มาราดเอาละ top ไป top ไปเยอะไหมคะ
อีกนิดหนึ่งครับพอแล้วครับ ครับ
สวยงามมากมันเป็น ส้มเลือด <laughs> blood orange
เสร็จนะครับวิธีแต่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว
แล้วก็ประดับ
passion fruit นะครับผมวางขึ้นไปข้างบนนะครับ
วางข้างบน
แล้วก็เราก็จะเอาใบมิ้นท์นะครับทำเป็นช่อนะครับ คราวนี้เราก็จะตัดตัวคาเวียร์
โอเค
on top ไปที่ตัว passion fruit นะครับ
คาเวียร์ คาเวียร์เป็นคาราเมลนะคะ
ใช่ครับเป็นคาราเมล
จะได้หวานหวาน นั่น
และต่อไปแต่งด้วยกุหลาบก่อนนะครับ
แต่งด้วยกุหลาบ
กุหลาบตัวอันเล็กนะครับ
ให้กุหลาบเยอะๆจะเพราะว่าจะได้หวานด้วยความรัก อ่าฮะ
ครับ
คือกุหลาบหอม ทะลุแมสเลย
เดี๋ยวผมจะตบตัวกุหลาบไปเพื่อให้ไปโรยอยู่ตรงข้างหน้าตัวแก้วอีกที
อืม
เราจะเอาไนโตรเจนเคลือบตัวกุหลาบไปก่อนครับ
เรี
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ใส่ลงไปนะคะ
แต่อันขั้นตอนนี้
อืม
อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพักให้ก่อนนะครับ แล้วตบได้เลยครับผม
อุ้ย จอใครจะกินอันนี้ หอมหวานแต่ตอนนี้ไม่ใช่วาเลนไทน์นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทั้ง สาม เมนูในวันนี้สนุกมาก ๆ เลย เดี๋ยวจะกลับไปฝึกต่อ แล้วถ้าทูลกระหม่อมจะได้ไปแข่ง MasterChef จริง ๆ ฝากเชียร์ด้วย จะได้ไปหรือไม่ได้ไป ได้ไปหรือไม่ได้ไปไม่ได้ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักถ้าอยากรู้ก็กดติดตาม Facebook Fanpage To Be Number One Channel ไว้ ตอนนี้ขอตัวไปชิมทั้ง สาม เมนูก่อน บาย.